สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรานะครับ มาที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะวันนี้มาครบเลยนะครับ มาทั้งครอบครัวผมก็กะว่าจะเราจะเที่ยวด้วยใช่ไหมแม่อ่าวันนี้แม่ แม่เป็นโชเฟอร์ไปกินหมูกระทะอยู่ที่อะไรนะ
ริมโขง
ริมโขงน้องสวัสดี เอฟ ซี หน่อย น้องสวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับ สวัสดี ไอ้อ้วน พอดีเรามาประมูล อยู่ที่มุกดาหาร ผมก็เลยพาครอบครัวมาเที่ยวด้วย วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ ก็จะประมูลเสร็จก็จะนอนพักสักหนึ่งคืน แล้วก็เที่ยวด้วยพอดี ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูรถนะครับ รถซ่อมผิวทางถนน หรือว่ารถขนหินไปซ่อมผิวถนนน่ะ กับรถดัมนะครับ ที่เป็นหัวยาวแต่สวยคันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดู เราไปดูกันครับว่าสภาพจะเป็นยังไงแล้ววันนี้ผมจะประมูลได้หรือไม่ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือซะว่าได้มาเที่ยวอ่ะไปครับ ใกล้จะถึงแล้วเดินทางกันเลยครับผม อ่ะ โอเค ถึงแล้วนะครับ อ่า แขวงทางหลวงชนบทมุกดาหารนะ นี่ถึงแล้วแล้วเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าสภาพจะเป็นอย่างไรนะฮะ ไม่ต้องล่มก็ได้ นั่นๆเห็นรถไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวเราไปดูรถกันครับผม มา ฟับเดี๋ยวพาไปดูรถนะ เนี่ยครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ การประมูลก็คนก็จะมารอประมูลกันมาดู วันนี้ออกสองรายการนะ จะเป็นหัวยาวกับหัวตัดนะครับ ก็คือตัวหัวตัดเป็นนิสสัน ยู ดี นะครับ เป็นรถซ่อมผิวทางถนนนะครับ วันนี้ราคาจะไปถึงไหน ยังไม่รู้ แล้วก็มีดัมอีซูซุหัวยาว สภาพสวยอยู่นะ หัวยาวคันนี้สวยนะ อ่า ตัวนี้น่าจะเป็น ที เอ็กซ์ ดี นะตัวนี้นะ เครื่อง ธรรมดาติด power เรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูห่างๆอ่ะเดี๋ยวเราดูอีซูก่อนเนาะมา ตัวนี้น่าจะเป็น ที เอ็กซ์ ดี นะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ชัดซีสวยนะ ดูครับ ตัวนี้จะเป็นนี่เห็นไหมครับ เอช อาร์ หนึ่งหนึ่งสี่ อ่าโอเคครับ เป็นตัวใหม่ด้วยนะ กระบะท้องเรือครับ แท็กซี่สวยครับ อ่ะสวยครับคันนี้แจ่มนะ เข้าไปแฉะจังแฉะก็จะเดินครับเพื่อ เอฟ ซี เรานะ แฉะก็จะเดินครับเพื่อ เอฟ ซี เราเพื่อพี่น้องเรานะครับ เฟืองท้ายนี่ครับ รถสวยนะรถสวยนะ เป็น เอช จี อาร์ นะครับ หัวยาวตัวสุดท้าย ก่อนขึ้นเป็นล็อกกี้ นะ ตัวนี้เครื่องเป็น หก บี ดี เรียบร้อยแฟ้มนี่ลูกชายผมสวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีครับอ่า นี่ครับดูกำลังเอามาหัดดูรถนะครับ เวลานั่นจะได้ออกซื้อรถแทนผมได้นะครับโอ้แชสซีสวยมากนะครับแชสซีสวยมากดัมสวยมากครับ รถสวยมากนะ ภายในแฟ้มเปิดประตูหน่อยลูก กด เขาล็อกเหรอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เปิดก็ได้ เอาดูครับ ภายนงภายในสวยเป็น power เรียบร้อย ตัวนี้เกียร์นะครับเกียร์ก็จะน่าจะเป็น ล็อกห้าเกียร์ น่าจะใช่ครับเกียร์ลายนะครับห้าเกียร์ สวยอยู่นะ เออจะสี่ก็มีเชื่อมตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับเรื่องแค่นี้ ไม่ใช่ปัญหา นะ อ่ะเรามาดูคันนิสสันครับ คันนิสสันสวยแจ่มเลยนะฮะ สวยแจ่มครับคันนิสสันนะครับ พาพี่น้องเราดู นะครับ ฟบน่าจะเป็นเบรกจิฟฟี่ด้วยตัวนี้ปั๊มลมเบรกจิฟฟี่นะตัวนี้นะนะครับ เครื่องใหญ่ แวบ กระบะ คัสซีสวย หัวสวยครับ คัสซีสวยหัวสวยนะ แจ่ม แจ่มเลย แจ่มเลยครับ เนี่ยเครื่องปั๊มลมแบบจิฟฟี่เครื่องสวยมาก แจ่มฟิบเลยตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเนี่ยครับ แบบนี้เลย ผมต้องเอากลับบ้านให้ได้ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปประมูลก่อนนะว่าอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผม เอาเรามาดูครับ
ครับครับ
วันนี้เราได้กี่คันนะครับ เดี๋ยวถามฝ่ายประมูลผมก่อน
โอเคครับ
อ่าคุยธุระอยู่นะฮะ
เออไป
ป้าได้จะขั้นมือนี่
สองคันครับ วันนี้ได้สองคัน
สองคัน สวยเนาะ
สวยครับ สวย
สวยกิฟเลยไปฝาก เอฟ ซี เราฝากพี่น้องเรานะสองคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาขับป้ามันขับกลับได้ป่ะนี่
ขับกลับได้เลยครับผม
ขับกลับได้เลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะเอาทีมงานมาขับกลับดูรถที่โอ้กิฟเลย สุดๆผมชอบมากนะล็อตนี้นะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะเดี๋ยวขยายให้ดูแบบเต็มๆนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเราดูแบบเต็มๆดูครับ ยืนพื้นสวยอะไรสวยหมดเลยเดี๋ยวปิดฝากระโปรงลงก่อน นะฮะ ดูดิ สวยจัดอะผมไม่ยอมปล่อยเพราะรถมันสวย ยังไงก็ต้องเอาไปฝาก เอฟ ซี เราอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเอาไปฝาก เอฟ ซี เราให้ได้สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะฮะ ที่กำลังมองหารถไปใช้งานรถดำ ป๋า รถเอ่อรถดำคันนี้นี่เขาคมคม นี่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 คือฝ่ายประมูลของผมนะ รถดำคันนี้นี่ ในความคิดของป๋ากับรถดำอยู่ขอนแก่น อันนี้งามกว่าหลายนี่เนาะ
อันนี้สวยกว่าเยอะครับ
คนละเรื่องคันนั้นเราเลยปล่อยเราเลยไม่เอาเนาะ
ครับผม
อ่านี่เราผมจะคัดเลือกเฉพาะคันสวยๆไปฝาก เอฟ ซี เราไปฝากพี่น้องเรานะป๋าไปป๋าไปไอเดินเรื่อง
เดี๋ยวผมไปจัดการเรื่องกุญแจรถ
อันนั้นเลย อ่านี่เลยครับเดี๋ยวค่อยมายกนิ้วโป้ไปเดี๋ยวผมพาดูชัดๆตัวนี้น่าจะเครื่อง น่าจะเครื่อง อี เอฟ นะ ใช่ไหมไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเครื่องตัวไหนเดี๋ยวผมดูก่อน ความชัดเจน เดี๋ยวไปดูที่ร้านนะครับว่าเครื่องตัวไหน มันมีเขาบอกว่ามันเคยมีแตนผมเลยไม่กล้ามุดเข้าไป ผมก็เลยไม่กล้ามุดเข้าไปเดี๋ยวแต่ผมจะพา เอฟ ซี เราดูนะครับ ชัดซีไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องพูดถึงกิฟ ดูช่วงล่างดิโอ้ยโคตรสวยนะครับพื้นก็มีผุตรงนี้แต่ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมจะให้ช่างชาติเอาแผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กแปะให้ก่อนที่จะส่งงาน เอฟ ซี เราที่จะส่งงานพี่น้องเราเดี๋ยวปูแผ่นเหล็กให้ก่อนหรือไม่งั้น เอฟ ซี เราพี่น้องเราเอาไปทำเองก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับกระบะเปิดได้สามข้างสามข้างเลยเป็นเรื่องปกติเป็นกระบะเหล็กเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสวยมากนะฮะสวยจริงๆคันนี้นะครับ เอาดู อึ๊บ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาด เดี๋ยวมาขับกลับเลยเดี๋ยวให้ช่างทอนมาขับกลับนะ วัน อาจจะเป็นวันไหนเดี๋ยวเรามาถ่ายคอนเทนต์อีกครั้งหนึ่งมาถ่ายคอนเทนต์ขับกลับให้ช่างทอนมาขับกลับเลยชุดนี้นะครับ สบายขับกลับสบายครับตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกนะเดี๋ยวผมพาดูในหัวคันนิสสันก่อนไป นะครับเดี๋ยวผมพาดูในหัวครับ งามเถอะปะ งามค่ะตรงนี้ เกียร์สั้น
มาสภาพก็ยังโอเคไง
สวยเลยแหละทำความสะอาดออกกิฟดูดิ
ครับ
ดูเนื้อสิครับ เอาดูครับ น่าจะวิ่งได้ไม่เยอะนะเท่าที่ผมดูนะ น่าจะวิ่งได้ไม่เยอะนะครับเอาดูครับ โอ้สวยแท้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะหากุญแจไว้รอ
คุณ กุญแจหาไม่เจออ้าวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่หากุญแจไว้ไว้รอเอาให้เขาหารอก่อน สวย กิฟ บอกเลย กิฟสุดๆคันนี้นะฮะดูดิ แฟ้ม สวยไหม นี่เอาไปฝาก เอฟ ซี เรานี่ลูกชายมาด้วยครับ สุดยอดเลยอ่า เดี๋ยววันที่มาขับกลับเนาะก็จะพูดย้อนกลับไปกลับมาแล้ววันมาขับกลับผมจะถ่ายคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าขับกลับถึงไหมนะฮะเอ้า เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมันชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ